อย่างกรณีวสันต์อามง เกษตรกรรุ่นใหม่วัย 21 ปี บ้านแม่งาวใต้ ตำบลบ้านร้องอำเภองาวจังหวัดลำปาง ที่วันนี้หันมาเอาจริงเอาจังกับการประคบประงมเลี้ยงดูวัชพืช <laughs> วัชพืชนะครับที่เรียกกันว่าปืนนกไส้คือทั่วไปเขาก็เรียกกันว่าวัชพืชนะ จริงๆกินได้นะ ก่อนหน้าที่ผมไม่เคยรู้เลยว่าวัชพืชตัวนี้จะปลูกขายได้ มารู้ด้วยความบังเอิญจากการลงทุนเพาะต้นกล้าดอกดาวเรืองขายทางออนไลน์ นะแต่ต้องล้มเหลวเพราะมีคนสั่งของเราไปแล้วเขาไม่จ่ายเงินให้เรา จนต้องเลิกไปหมดเพราะเงินทุนที่จะทำต่อ แต่ในตอนที่ขายเพาะกล้าต้นดาวเรืองผมได้ไลฟ์สดเชิญชวน ให้คนมาซื้อต้นกล้า และมีการถ่ายภาพสถานที่ในบริเวณหมู่บ้าน เป็นความบังเอิญที่ไม่ได้ตั้งใจ ที่มีภาพของต้นวัชพืชปืนนกไส้ติดเข้าไปด้วย <coughs> ซึ่งที่บ้านผมเรียกว่าหญ้าก้นจ้ำ โอ้มีปืนนกไส้ติดไปด้วยเลยแล้วเป็นยังไงต่อล่ะมีกุศลของเขานั่นแหละนะ โอ้โห นะโดยมีคนเขาอยากได้สินี่ดูทาง เนี่ย ทำให้นักธุรกิจไทย เชื้อสายอินเดียสนใจเข้ามาโพสต์ถาม ในหมู่บ้านมีวัชพืชต้นนี้ไหม ถ้ามีเขาสนใจที่จะรับซื้อ ตอนนั้นก็ไม่สนใจอะไรมากนักเพียงแต่สงสัยว่า มันคือต้นอะไรมีประโยชน์อย่างไร จึงเข้าไปหาข้อมูลอินเทอร์เน็ต เลยได้รู้ประโยชน์ ไม่ใช่วัชพืชอย่างที่เราต้องถอนทิ้ง และมีอยู่วันหนึ่งผมกับพ่อไปสร้างกระท่อมในสวน พ่อถูกมีดบาดขา ที่ผ่านมา เรารู้แต่ว่าใบสาบเสือเอามาตำปิดแผลจะช่วยห้ามเลือดได้ ผมเลยลองเอาปืนนกไส้มาปิดแผลให้พ่อปรากฏว่าแค่นาทีเดียวเลือดหยุดไหลโอ้นี่หยุดเลือดได้ดีด้วยปืนนกไส้ เขาไปดูเด้อมีอะไรบ้างในปืนนกไส้นะ มันก็มีดีๆของเขาอาจารย์กินแทบทุกวันแหละเขาทำมาเนี่ยทำกับข้าวได้นะปืนนกไส้ที่นี่เยอะ วสันต์เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการหันมาทำปืนนกไส้ วัชพืชที่ขึ้นดาดดื่นในหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านถอนทิ้งกันไม่หวาดไม่ไหว โอ้เดินไปเดี๋ยวมันปักนะมันติดตามไม่ใช่ปักแล้วมันติดตามกางเกงนะตามชุดนี่โอ้โห นะไอ้ เมล็ดแก่ๆมันนะเยอะแยะไปหมดเลยปลูกนี่ไม่ยากหรอกแค่เดินผ่าตรงแก่ๆไปเท่านั้นแหละนะ มันจะติดตามเนื้อตามตัวเราไปนะติดตามเสื้อผ้าเราแล้วก็อยากให้เกิดที่ไหนก็เดินไปตรงนั้นเลยทีนี้นะแล้วก็ปัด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 ลงไป <laughs> มันก็จะกระจายไปทั่วเลยปืนนกไส้เยอะที่นี่เยอะ วสันต์เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการหันมา ทำสวนปืนนกไส้ วัชพืชที่ขึ้นอยู่ดาษดื่นในหมู่บ้าน ให้ชาวบ้าน ถอนทิ้งกันไม่หวาดไม่ไหวเพราะไม่เคยรู้ ถึงสรรพคุณด้านดีของวัชพืชนี้มาก่อน จากความรู้ทางอินเทอร์เน็ตเลยกลายเป็นการทดลองเอา ใบ ลำต้นมาตากแห้งทำชาชงดื่มโอ้นี่เริ่มผัด ผักลวกจิ้มน้ำพริกปรากฏว่ามีรสชาติคล้ายผักกาดไม่เหม็นเขียว แถมยังออกรสหวานอีกต่างหากโอ้เนี่ยอาหารชั้นดีของเราเลยแล้วนะปืนนกไส้นี่นะ อย่างดีเลย จากนั้น <coughs> ติดต่อกลับไปที่นักธุรกิจคนเดิม ยังสนใจที่จะซื้อวัชพืชพันธุ์นี้อยู่อีกไหมนะ ได้รับคำตอบว่าสามารถผลิตส่งเขาได้มากแค่ไหนโอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะต้นปีที่ผ่านมาเลยมีสัญญาทำธุรกิจร่วมกันว่างั้นโอ้ดีที่ไปที่มานะ เนี่ยมาทำกับข้าวทำอะไรได้เยอะนะปืนนกไส้นี่เอาสินะมีประโยชน์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตที่มีอะไรบ้างนะประโยชน์ของเขาเยอะนะ เบื้องต้นทำสัญญารับซื้อ2 ปีจิ้มในอินเทอร์เน็ตได้สิปืนนกไส้มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านนะหรือมาทำตรงนี้หรือตรงไหน search ตรงไหนได้เตรียมตัวหน่อย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง นะ เบื้องต้นทำสัญญารับซื้อ2 ปี วสันต์ต้องส่ง วัตถุ ใบลำต้นและรากปืนนกไส้แบบอบแห้งให้ได้เดือนละ50 กิโลกรัม นะโดยทางบริษัทให้ราคากิโลกรัมละ500 บาท เพื่อนำไปเป็นส่วนผสมในยาสีฟัน ด้วยปืนนกไส้มีสรรพคุณต้านเชื้อจุลินทรีย์แก้อักเสบห้ามเลือดช่วยรักษาแผลในช่องปากและลดกลิ่นปากได้นี่ไงนี่ไงเขาจะมีส่วนเย็นๆซ่าๆอยู่ในตัวเขานะ อาจารย์ชิมดูแล้วมันมีเหมือนตัวเย็นๆซ่าๆอยู่อ๋อนี่มันต้านจุลินทรีย์ได้เนี่ยโหยุคโควิดอย่างนี้ดีเลยนะ ต้านจุลินทรีย์ต่างๆดีนะอ้าวใครจะไปสกัดดูก็ได้นะสกัดปืนนกไส้นะจะสกัดแบบไหนแบบไหนก็ได้เอาไปเนี่ยทำ สมุนไพรได้เลยนะเนี่ยเอาไปอบดมเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนะเนี่ยขยายหลอดลมได้นะเนี่ย <coughs> เนี่ยนะโอ้โหมี ฤทธิ์อย่างนี้ <coughs> เดี๋ยวอ่านสรรพคุณปืนนกไส้หน่อยสิมาแล้วเนี่ย มา <coughs> ก็อ่านยากเหลือเกินนะตัวเล็กเอาดีกว่าอ่านไม่ได้เนาะ เราขยายใหญ่ก็ได้นี่ทำไมเราโง่อย่างเงี้ย สรรพคุณของปืนนกไส้รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้หวัดนะเนี่ยแก้หวัดได้นะ นั่นแหละเหมาะเลยเหมาะเลยอ้าวส่งเมล็ดปืนนกไส้ไปให้กันปลูกนะฝ่ายตลาดวิถีธรรมอ้าวส่งไปนะใครต้องการนะส่งไปเก็บ ส่งไปแล้วก็ปลูกเหมือนกันกับปลูกข้าวนั่นแหละนะเหมือนกันเลยกับปลูกไก่ข้าวปลูกเมล็ดอะไรเพาะเมล็ดนั่นนะเอาเมล็ดปืนนกไส้ไปด้วยนะ ปืนนกไส้ทั้งต้น นี่มันแก้หวัดดีมากเลยเนี่ยหวัดโควิดมานี่เอาไปช่วยเสริมกัน นะปืนนกไส้ทั้งต้นอีกตำราระบุว่าใช้ผสมกับรากสาบเสือ โอ้เอาปืนนกไส้ผสมรากสาบเสือ รากมะเหลี่ยมหิน นะ ก้นจ้ำทั้งต้น นะ ผักปลาบ ทั้งต้นผสมผักปลาบด้วย นะ นำ มาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอโอ้ มีน้ำมูกข้น ทั้งต้นเลยใช้ทั้งต้นเลยโอ้เหมาะเลยเหมาะเลยตอนนี้แจ๋วเลยแจ๋วเลย นะนี่ดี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 มาก เอาเลยเอาเลยส่งไปช่วยกันเลยเนี่ยนะปลูกง่ายๆมันขึ้นแป๊บเดียวเลยเนี่ยเอาไป นะต้มดื่มกันนะเนี่ยใส่สาบเสือด้วยก็ยิ่งดีเนี่ยนะต้มดื่มได้เลยเนี่ยนะ เอาไปทำปั่นกินสดก็ได้นะนี่ต้มดื่มก็ได้เอาไปอบก็ได้นะเนี่ยเอาไปดมเอาไปอบเลยนะเนี่ยน่าขยายหลอดลมไปเลยนะ สาม ใบใช้เป็นยาห้ามเลือดรักษาบาดแผล นะแผลบวมแผลเน่าโอ้ดีเลยแก้อักเสบดีมากเลยนี่นะเวลาติดเชื้อโควิดมันมีการอักเสบนะ นี่ก็จะแก้อักเสบได้ดี นะ หรือติดเชื้ออื่นๆเนี่ย มีบางข้อมูลระบุสรรพคุณนอกเหนือจากที่กล่าวมา ว่าทั้งต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องร่วงโอ้โควิดเนี่ยมันจะท้องเสียได้ง่ายด้วย นะจุกเสียดนะแก้ท้องร่วงจุกเสียด นะ แล้วก็ สดนี่ใช้เป็นยาแก้ปวดฟันทั้งใบทั้งต้นเลยโอ้นะส่วนใบเขาบอกใบสด ใช้เป็นยาแก้ปวดฟันนะทั้งใบทั้งต้นเลยโอ้ดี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  โอ้นะนั่น เขาทำยาเย็นนะนี่ยาเย็นนะนี่ปืนนกไส้นี่นะ ยอดอ่อนนำมาต้มรับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริกหรือนำไปแกงงั้นโอ้อาจารย์กินประจำเลย กินประจำเลยนะเอาดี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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยนะ เจ้าเจ้าดีดี อ้าวขยายกันไปส่งพันธุ์ไปให้กันนะ นี่นี่นี่หน้าตาปืนนกไส้นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเยอะภูผาเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนาะเนี่ยเอาส่งพันธุ์ไปช่วยกัน นะใครต้องการเมล็ดพันธุ์อ้าวประสานตลาดวิถีธรรม นะ ไม่รู้จะมีเวลาเก็บหรือเปล่านะ งานจะไม่รู้กี่ชิ้น <laughs> โอ้เอาปืนนกไส้ปืนนกไส้เยอะมากเลยหอมนะอาจารย์กินแทบทุกวันน่ะเขาเด็ดมาให้เมื่อไหร่ก็กินทั้งนั้นน่ะ ส่วนใหญ่กินประจำเลย นะ แต่ก็กลิ่นไม่แรงมากแต่ดีดีกินแล้วก็เย็นดีซาซาดีเย็นซาสบาย ทำกับข้าวดี นะ อ้าวถ้าได้สนใจเด้อนี่ปืนนกไส้ปืนนกไส้นี่สมุนไพรไทยเยอะมากเลยนะรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์นี่มันจะ โอ้โหเป็นประโยชน์เลยอาจารย์ว่าสู้โควิดได้เลยนะสู้โควิดสู้โรคต่างๆได้เลยนะประเทศไทยเรานี่ถ้าเรียนรู้ดีๆนะมีพืชอะไรบ้างที่มันจะสู้โรค ไปหาตัวที่มันปลูกง่ายนะอะไรที่มันปลูกง่ายนะก็ใช้แล้วรู้สึกสบายใช่เลยนะ ปลูกง่ายเกิดง่าย นะกินง่ายนะใช้แล้วมันรู้สึกสบายอ่ะใช่เลยแหละนะอันนั้นนะเป็นตัวรักษาโรคอย่างดีเลย อย่าลืมมาสกัดปืนนกไส้ไว้นะเรากำลังสกัดอยู่เนี่ยนะ สกัดปืนนกไส้ไว้ นะกำลังโอ้โห สกัดโหลสกัดเราตั้งหลายโหลเนี่ยนะอ้าวปืนนกไส้นี่แหละมาสกัดไว้แล้วก็ให้มันเข้มข้นเข้มข้นเนี่ย แช่สกัดไว้สัก หนึ่งอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนก็ได้หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งถึงสี่อาทิตย์ก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งให้มันเข้มข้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 นเลยนะ มีวิธีสกัดของเราหลากหลายวิธี เดี๋ยวเรามาสกัดไว้นะเป็นหัวยาไปช่วยกันเนี่ยอาจารย์ว่าสกัดเป็นหัวยาแล้วก็ส่งไปช่วยกันได้นะนี่ที่นี่เยอะ ที่นี่เยอะสกัดเป็นหัวยาส่งไปช่วยเลย นะอาจารย์ว่าเดี๋ยวเราหาวิธีสกัดเป็นหัวยาแล้วก็ ส่งไปช่วยกัน นะไปผสมยาสามพลังเรานะ สามพลังสี่พลังเนี่ยส่งไปช่วยเลยสกัดเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นนะครับ ผสมในสามพลังสี่พลังแหละ นะถ่านบ้างน้ำสกัดบ้างนี่เป็นต้นนะน้ำมันเขียวบ้างเอาไปช่วยกันเลยเนี่ยนี่ดี ปืนนกไส้ นะดีเอาช่วยกัน นะสกัดกล้วยป่าบ้างนะที่นี่สกัดกล้วยป่าด้วยเลยนะเอากล้วยป่าเอาปืนนกไส้เนี่ยสกัดดีๆๆพวกนี้ถอนพิษดีจังเร็วจังเลยนะฉันชอบใจนะ เนี่ยเอาไปช่วยกันนะ อะไรที่มันถูกกับใครก็ใช้ตัวนั้นแหละเยอะแยะตอนนี้ในโอ้โหใน ประเทศเราเนี่ยมีมากมายเชียว เนี่ยเท่ใช่นะอาจารย์ก็ประดับเป็นเหมือนกันนะคิดว่าไม่เป็นนะเนี่ยนะ สมุนไพรมาประดับ ปืนนกไส้ปืนนกไส้เอามาอ่านต่อ เดิมปลูกอยู่2 ไร่ตอนนี้กำลังขยาย พื้นที่เพิ่มขึ้นเพื่อจะได้มีผลผลิตเพียงพอที่จะส่งบริษัท การปลูกไม่มีอะไรมากจากที่เคยปล่อยให้มันขึ้นตามมีตามเกิดแบบรกๆเราเปลี่ยนมายกแปลงปลูก <laughs> ยกแปลงเลย นะ ยกแปลงปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์กับให้น้ำเท่านั้นว่างั้นถ้าฤดูฝนไม่ต้องรดน้ำเลยนะปลูกแค่2 เดือนเก็บเกี่ยวได้แล้ว ปีหนึ่งเก็บเกี่ยวได้6 ครั้ง พื้นที่1 ไร่จะได้ผลผลิตเป็นใบสด นะต้นสดประมาณ250 กิโลกรัมอบแห้งแล้วจะเหลือประมาณ5 กิโลกรัมโอ้อบแห้งเราก็ทำเป็นนะสบายมากเลยทำแห้งๆนะ วสันต์ฝากความหวังไว้กับวัชพืชที่เรา แปลสภาพเป็นพืชทำเงิน ด้วยสัญญาเบื้องต้นทำให้รับไปได้เลยเดือนละ 25,000 บาทโอ้เดือนเดือน 25,000 บาทเลย นะอยู่สบายเลยเพราะปลูกวัชพืชแทบไม่มีต้นทุนนะทนโรคแมลงปุ๋ยยา ทนโรคแมลงปุ๋ยยาเลยไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยานอกจากไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยานะมันเป็นปุ๋ยด้วยเนี่ยอาจารย์เอามาทำปุ๋ยประจำเลยนะโอ้โห อยากให้เกิดให้เกิดให้เกิดเลยนะมันกระจายทั่วภูผานี่อันนี้ก็เป็นปุ๋ยชั้นดี ปุ๋ยชั้นดีอย่างหนึ่งของเราที่นี่คือปืนนกไส้นี่แหละนะเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งปุ๋ยอาจารย์ทำหมดทุกอย่างนะเป็นอาหารเป็นปุ๋ยเป็นยานะเป็นอาหารเป็นยาเป็นปุ๋ย อ้าวนะท่านใดสนใจปืนนกไส้ก็เอา ดีเอาไปปลูกไปใช้กันอาจารย์ชอบใจเขาโตเร็วเกิดดีเกิดดีกินดี นะเกิดดีกินดีใช่ ปลูกง่ายๆนะ ปืนนกไส้